สวัสดีครับผมนายวสันต์ บัวพิมพ์ อาจารย์ผู้สอนรายวิชาคณิตศาสตร์คอมพิวเตอร์ วิทยาลัยเทคโนโลยีพัฒนบริหารธุรกิจครับ วันนี้จะมานำเสนอวิจัยในชั้นเรียนในหัวข้อเรื่องนะครับ การพัฒนาทักษะการคิดเลขเร็ว ด้วยการใช้กิจกรรมเกม 24 ในการจัดการเรียนการสอน ในวิชาคณิตศาสตร์คอมพิวเตอร์ของนักศึกษาระดับชั้น ประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่ สอง สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ วิทยาลัยเทคโนโลยีพัฒนบริหารธุรกิจครับ โดยมีที่มาและความสำคัญนะครับ ก็คือจากการทดสอบก่อนเรียน พบว่านักศึกษาส่วนใหญ่ มีความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับการคำนวณคณิตศาสตร์ที่ค่อนข้างอ่อนนะครับทำให้คิดเลขได้ช้า ซึ่งส่งผลต่อการเรียนรู้นะครับในรายวิชาคณิตศาสตร์คอมพิวเตอร์ ที่จำเป็นต้องใช้หลักการคำนวณคณิตศาสตร์พื้นฐานเป็นอย่างมากนะครับ ซึ่งหากนักศึกษาเนี่ยมีกระบวนการคิดเลขที่เป็นระบบมากยิ่งขึ้นเนี่ยจะส่งผลให้ผลการเรียนในรายวิชานี้ดียิ่งขึ้นครับ ดังนั้นนะครับกระผมจึงจัดทำวิจัยเรื่องการพัฒนาทักษะการคิดเลขเร็ว ด้วยการใช้กิจกรรมเกม 24 ในการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาคณิตศาสตร์คอมพิวเตอร์ของนักศึกษาระดับชั้น ประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่ สอง สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ วิทยาลัยเทคโนโลยีพัฒนาบริหารธุรกิจ เพื่อแก้ไขปัญหาการคิดเลขช้าของนักศึกษา และคิดเลขได้อย่างเป็นระบบมากยิ่งขึ้นครับ โดยมีวัตถุประสงค์ สอง ข้อนะครับ ดังนี้นะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ เพื่อเปรียบเทียบทักษะการคิดเลขเร็วของนักศึกษาก่อนและหลังเรียนโดยใช้กิจกรรมเกม 24 ข้อ สอง เพื่อเปรียบเทียบทักษะการคิดเลขเร็วของนักศึกษา หลังการใช้กิจกรรมเกม 24 เทียบกับเกณฑ์ที่กำหนดไว้นะครับ โดยให้มีอัตราร้อยละความก้าวหน้าร้อยละ ยี่สิบ ขึ้นไป สมมติฐานการวิจัยนะครับ ข้อแรกนะครับ ทักษะการคิดเลขเร็วของนักศึกษาหลังการเรียนรู้นะครับ สูงกว่าก่อนเรียนโดยใช้กิจกรรมเกม 24 ข้อ สอง ครับ ทักษะการคิดเลขเร็วหลังการเรียนโดยใช้กิจกรรมเกม 24 สูงกว่าเกณฑ์ที่กำหนดไว้นะครับ โดยเกณฑ์ก็คือร้อยละความก้าวหน้าร้อยละ ยี่สิบ ขึ้นไปครับ กลุ่มตัวอย่างครับ จะใช้นักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่ สอง สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ วิทยาลัยเทคโนโลยีพัฒนาบริหารธุรกิจ ที่เรียนในภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน ยี่สิบเจ็ด คนครับ มาถึงตัวแปรนะครับ ตัวแปรอิสระนะครับ จะเป็นการสอนด้วยวิธีการใช้กิจกรรมเกม 24 แล้วก็การสอนตามปกติ ตัวแปรตามครับ ข้อแรกก็จะเป็น ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาคณิตศาสตร์คอมพิวเตอร์ ข้อที่สองก็จะเป็นทักษะการคิดเลขเร็วครับ ระยะเวลาที่ใช้ในการทำวิจัยนะครับ ก็จะเป็นภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ นิยามศัพท์เฉพาะ ก็จะพูดถึงกิจกรรมเกม 24 นะครับ หมายถึงเกมคณิตศาสตร์ ที่จะมีการตั้งโจทย์โดยใช้เลขโดดนะครับ เลขหนึ่งถึงเลขเก้า จำนวน สี่ ตัว นะครับนำไปบวก ลบ คูณ หรือหารนะครับ ให้รวมกันแล้วได้ผลลัพธ์ ยี่สิบสี่ คนแรกที่ตอบถูกนะครับ ก็จะเป็นผู้ชนะในเกมนั้นนะครับ ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวนวัตกรรมที่จะใช้ควบคู่กันกับงานวิจัยนะครับ ก็จะเป็น ตัวเกม 24 นะครับ เมื่อเข้ามาที่หน้านี้นะครับ ก็ จะมีวงล้อสี่วงนะครับ จะเป็นวงล้อสุ่มตัวเลข เลขโดดนะครับ เลขหนึ่งถึงเลขเก้าทั้งสี่วงล้อ โดยแต่ละแต่ละวงล้อจะมีความเร็วในการหมุนที่ไม่เท่ากัน นะครับ เมื่อกดสตาร์ทเนี่ยวงล้อจะเริ่มหมุน แล้วกดอีกหนึ่งครั้ง วงล้อก็จะหยุด แล้วเราก็จะได้เลขโดดสี่ตัวออกมานะครับ นะครับ อย่างเช่นตรงนี้นะครับ จะได้เป็น เจ็ด ห้า สอง สอง นะครับ เจ็ด ห้า สอง สอง เราก็จะเอาเลขสี่ตัวนี้นะครับ ไปคิด นะครับ ให้ได้ ยี่สิบสี่ ครับ ครับ อย่างตรงนี้นะครับ เจ็ด ห้า สอง สอง คิดได้ ยี่สิบสี่ ก็คือให้เอา ห้า คูณ สอง จะได้ สิบ นะครับ แล้วก็ เจ็ด คูณ สอง ได้ สิบสี่ สิบ บวก สิบสี่ ก็จะได้ ยี่สิบสี่ ก็จะได้รวมเป็น ยี่สิบสี่ นะครับ ใครที่ตอบได้ก่อนก็จะได้คะแนนในข้อนี้ไปครับ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับของกิจกรรมนะครับ ก็คือนักศึกษาระดับชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่ สอง สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ วิทยาลัยเทคโนโลยีพัฒนาบริหารธุรกิจนะครับ มีทักษะการคิดเลขเร็วที่ดีขึ้นครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับจะเป็นผลคะแนนนะครับที่นำมาเปรียบเทียบโดยใช้โปรแกรม เอส พี เอส เอส นะครับในการคำนวณหานะครับ ครับสำหรับตรงนี้ก็จะเป็นรายชื่อของกลุ่มตัวอย่างแล้วก็คะแนนแบบทดสอบทั้งก่อนเรียนและหลังเรียนนะครับ โดยที่จะมีร้อยละความก้าวหน้าของแต่ละคนนะครับ แสดงมาให้เห็นด้วยตามตารางนี้เลยนะครับ แล้วก็มาถึงสรุปผลการวิจัยนะครับ จากงานวิจัยเนี่ยจะพบว่านักศึกษามีทักษะการคิดเลขเร็วนะครับ หลังใช้กิจกรรมเกม ยี่สิบสี่ สูงกว่าก่อนใช้กิจกรรมเกม ยี่สิบสี่ อย่างมีนัยสำคัญที่ระดับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ และนักศึกษามีทักษะการคิดเลขเร็ว หลังการใช้กิจกรรมเกม ยี่สิบสี่ ผ่านเกณฑ์ร้อยละความก้าวหน้าที่กำหนดไว้ร้อยละ ยี่สิบ ครับ ก็ขอจบการนำเสนอไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ